เกมมาเกมมาเกม เกมโมเกมไม่ใช่ไม่เกมไม่จี
กูกินแล้วแม่งรสชาติผมยิ่งหายเหมือนกูกินดีบัว
ดีเว้ยเอ้ย
แม่งกูไม่รู้จะเปรียบเปรยไงแม่ง รสชาติมันสุดจะบรรยายมากต้องลอง
ได้ไหม ได้ไหม
เอ้ยกูก็พูดไปงั้นแหละกูไม่เคยแดกหรอกไอ้เหี้ย เอ้ย ไปดู
Main last. Eh, city last. Sorry.
City man.
Sorry, bro. Sorry, I forget, man.
ไอ้พวกแม่ง
Okay, we know the drill. Need a
เฮ้ยลักกี้สั่งสอนมันดิ
นิ้วหน่อยเพื่อน
Healing.
เรายังหมาเลยมัน ทำหน้าที่หน่อย ลักกี้อยากกินไก่ ทิ้งดูเลย
พร้อมเลยเพื่อนออฟออฟออฟ
ขี้มึงเฟี้ยวคนมึงเล่นสไนป์ขี้มึงเฟี้ยว
ทำไมวะ
มึงคิดมึงเฟี้ยวมากเหรอ
ทำไมวะเพื่อน
เออมึงไม่คิดว่ามันเปลืองเงินเหรอเพื่อนถามมึงดิ
ไม่เปลืองตังค์ก็เยอะ
ไม่เปลืองโอ้โห
Can take off
ออฟอยู่ไหนบอกมันเลย
นะโอเค
อีดอกโมเมนต์พีชีพเลย เกียร์
เหี้ย เพื่อนเราจะดาวตอนไหนดาวตอนไหนเอาตอนไหน
ไอ้ลูกกะหรี่เลี้ยงพ่อมึงตายมึงกลัวคุยเลยตอนบุก
พ่อมึงดิพ่อมึงดิพ่อมึงลูกกะหรี่
เป็นเรื่องหีแม่มึงนะกูจะหีแม่
โดน
เอ้า
เออ
ว้าว
One enemy remaining.
โดนมดโดนมดไอ้เหี้ย เฮ้ยอย่าเฮ้ยเพื่อนกูขอก็กูขอไป
เดี๋ยวกูปราบมันเนี่ย
เฮ้ยป่ามันเฮ้ยโมโหแล้วลูกพี่
กูโมโหแล้ว
เฮ้ย มันเผลอว่าไหน ใจที่เจ็บต้องเข้มแข็ง
เอ้แม่
ต้องต้องใจเฮ้ยอย่าไม่เตะ อย่าไม่เตะ ออกมา
Turrets destroyed.
ออกมาเฮียอะไรตายดิ
ไข่มึงทำงานดียังวะ ฮะ เอามาเลียดิ
เป็นเหี้ยอะไรเกโก้
เฮ้ย ฝั่งมันก็มีไล่ดิไล่เอาเราไม่ไล่แล้ว
Don't die honey Don't die honey
Last player standing.
จนได้อะดิ
เอาปืนกูไปหาแม่มึงอีดอกโคบลูกกะหรี่แม่เย็ด
Enemy remaining.
โอ้ยอะ
ฟิวฟิว
They had no right to do this.
โอ้ย เฮียเดียวอ๋อฟ้าเก๋ เลี้ยวอ๋อฟ้าเก๋
ใช่เพื่อน
นอนบอกว่าไม่ไหวแล้ว
เดี่ยวออกฟ้าเก๋
เลี้ยว โอ้ฟ้าเก๋
Sound sensor up.
เฮ้ย
ฟ้าเก๋เอาเลี้ยวคือ
เลี้ยวออกฟ้าเก๋ฟ้าเก๋ออกเลี้ยว อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
Thank you.
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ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 